เช็คสีผิวให้ชัวร์ก่อนเลือกซื้อเครื่องประดับ อยากรู้ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนเชื่อในเรื่องของ personal color ไหมคะ เคยสังเกตไหมว่าเครื่องประดับสีหนึ่งก็ช่วยทำให้เราเนี่ยดูหน้าไบรท์ขึ้น แต่พอใส่เครื่องประดับอีกสีหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมหน้าเราดูคล้ำลง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เรามารู้จัก undertone สีผิวของเรากันดีกว่า ว่าเหมาะกับเครื่องประดับสีอะไรที่จะช่วย up look ทำให้เราดูมีเสน่ห์แบบไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปหลักๆแล้วนะคะ สีผิวของคนเราแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ หนึ่ง สีผิวโทนร้อน สอง สีผิวโทนกลาง และ สาม สีผิวโทนเย็นค่ะ เริ่มต้นกันที่สีผิวโทนร้อน warm undertone ค่ะ สีผิวโทนร้อนเป็นสีผิวแทนหรือสีผิวน้ำผึ้งค่ะ ให้สังเกตตรงเส้นเลือดที่ข้อมือจะมีสีเขียวหรือสีเขียวมะกอกนะคะ เมื่อโดนแดดสีผิวจะคล้ำง่ายกว่าสีผิวอื่นๆ แนะนำว่าควรเลือกเครื่องประดับที่เป็นสีเงินมากกว่าสีทองค่ะ เพราะจะทำให้สีผิวดูมีออร่ามากกว่าค่ะ ต่อกันที่สีผิวโทนกลางค่ะ Neutral Undertone ค่ะสีผิวโทนกลางเป็นโทนผิวสองสีหรือผิวขาวอมเหลืองค่ะ ให้สังเกตตรงเส้นเลือดที่ข้อมือจะมีหลายสีปนกันทั้งสีเขียว สีน้ำเงิน และสีม่วง ซึ่งคนที่มีผิวโทนกลางจะเข้าได้กับทั้งเครื่องประดับสีเงินและสีทองเลยค่ะ ถือว่ามีข้อได้เปรียบอย่างมากนะคะ เพราะทำให้สามารถเลือกใส่เสื้อผ้าสีไหนก็ได้ รวมถึงเลือกใส่เครื่องประดับสีไหนก็ดูดีค่ะ และสีผิวโทนเย็น Cool Undertone สีผิวโทนเย็นเป็นโทนผิวขาวอมชมพู ให้สังเกตตรงเส้นเลือดที่ข้อมือค่ะ จะเห็นเป็นโทนสีออกน้ำเงินหรือม่วง หรือสังเกตจากรอยพับบริเวณหลังใบหูจะเป็นโทนสีชมพูค่ะ แนะนำว่าควรเลือกเครื่องประดับที่เป็นสีทอง เพราะจะช่วยขับผิวให้ผ่อง และดูขาวออร่ามากกว่าสีเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของการสวมใส่เครื่องประดับนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจทำให้เราดูดีมากยิ่งขึ้น แล้วยิ่งถ้าเรารู้ว่า undertone สีผิวของเราเหมาะกับเครื่องประดับสีอะไร ก็จะยิ่งช่วยทำให้เราดูลุคโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้เครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทอง หรือว่าเครื่องเพชรจิวเวลรี่สามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยค่ะที่ Aurora Gold and Jewelry นะคะ และในครั้งหน้า Aurora ของเราจะมี trick อะไรดีๆมาบอกกับทุกคนอีก รอติดตามชมได้เลยนะคะ ใครที่มีข้อสอบถามสามารถพิมพ์มาได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ